สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาและราศีมีนทุกคนทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับช่องหมอหนิงTarotนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปอ่านดวงชะตาชาวลัคนาราศีมีน ในช่วงที่ดาวพระอังคารจรย้ายเข้าสู่ภพเรือนที่ 10 ของคุณ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าจะส่งผลอะไรกับคุณบ้าง ดาวพระอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนภพเรือนกดุมภะแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนภพเรือนสุภะจรเข้าสู่ภพเรือนกัมมะก็บ่งบอกถึงว่าความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานมีความเฮงความปังช่วงนี้การเงินการทองจะ มีเรื่องของการขยับในด้านของการได้เงินได้ทองที่เกี่ยวข้องกับการงาน การดีลงานได้ในเรื่องของผลประโยชน์ได้ตามความพึงพอใจของเราหรือมีความสำเร็จที่เกิดขึ้นในเรื่องของการงานที่จะได้เรื่องของการเงินเข้ามาด้วย แล้วก็ มีความตึงความเครียดบางอย่างที่เข้ามาด้วยเหมือนกัน แต่ว่ายังไงคุณก็จะได้ลาภผลประโยชน์ในเรื่องของการงานที่จะเฮงจะปังมากๆในช่วงนี้นะคะ หยิบจับอะไรช่วงนี้ได้เงินได้ทอง แต่ก็ต้องมาด้วยดาวพระอังคารก็คือต้องรบต้องสู้ต้องลุยต้องขยัน เพราะดาวพระอังคารให้ในเรื่องของ ยิ่งขยันยิ่งได้นะคะในช่วงนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของไพ่ทาโร่จะบอกอะไรกับชาวลัคนาราศีมีนบ้าง การทำนายเป็นการทำนายในภาพรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างโปรดเก็บแต่พลังงานดีๆกลับไปนะคะ ดูได้ทั้งโหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์ตะวันตก ดูได้ทั้งลัคนาเกิดแล้วก็ราศีเกิดนะคะ ว้าว ราชาถือไม้เท้า ความเฮงความปังในด้านของการงาน โดดเด่นมากๆ ช่วงนี้คุณขยัน ขยันแล้วได้ Empress ขึ้นมา งานดูจะเบาขึ้นนะคะ หรือเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะได้พักผ่อนก็ได้ การงานดูมันจะจบดิวไปแล้วเนาะ เป็นช่วงเวลาของ การท่องเที่ยว การ หน้าที่รับผิดชอบที่มันเบาขึ้น เพราะว่าคุณเร่งทำงานไปก่อนหน้านี้แล้ว ก็ช่วงนี้อาจจะได้ท่องเที่ยวเดินทาง เป็นเรื่องของการ ทำงานที่มันน้อยลงเนาะ แล้วก็เป็นช่วงของการ รอคอยบางอย่าง เรื่องของการเงิน 7 เหรียญคือการรอคอยเงินได้เงิน หรือรอจังหวะเวลาอะไรบางอย่าง ที่จะได้เก็บผลผลิตผลประโยชน์ผลรายได้ที่มันจะเข้ามาในช่วงนี้ 8 ดาบ 4 เหรียญ อัศวินถือดาบ High Priestess 2 ไม้เท้า 3ไม้เท้า แล้วก็ ราชาถือถ้วย เป็นเรื่องของความสำเร็จจากการลุย เพราะว่า เหมือนคุณรอจังหวะเวลาเนาะ มันเป็นโอกาสที่คุณจะต้องลุย จะต้องทำแล้วมันได้ ตัดสินใจรวดเร็ว ทำอะไรอย่างว่องไวคล่องแคล่ว หรือเป็นช่วงเวลาของ ความสำเร็จที่เหมือนเป็นความสำเร็จ จากการแบบ ลุยของคุณก่อนหน้านี้ก็ได้ เป็นช่วงที่คุณแบบ ได้ผลประโยชน์ที่เร็วขึ้น หรือ มีในเรื่องของผลตอบรับบางอย่างที่คุณรอคอย มันจะได้อย่างรวดเร็วในช่วงเวลานี้ การเงินการทองดูจะได้ดั่งใจ มันเป็นจังหวะที่คุณควรได้ แล้วก็เป็นเรื่องของการเดินทางที่จะ มีเข้ามาในช่วงจังหวะนี้ ก่อนหน้านี้ก็เหนื่อยเหมือนกันเนาะ ชีวิตของคุณไม่ค่อยได้อะไรมาง่ายๆ เพราะว่า ดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณมันเป็นดาวพระอังคาร เป็นดาว บาปประเคราะห์เนาะ ก็เหนื่อยค่ะ มันต้องเหนื่อยก่อนแล้วถึงจะได้ มีหยาดเหงื่อ มีเรื่องของการต้องขยับมันถึงจะได้ ถ้าอยู่เฉยๆไม่ค่อยจะได้มา แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่คุณหลุดพ้นเนาะ หลุดพ้นออกจากปัญหาบางอย่าง ปัญหาการเงินที่มันตึงมือในช่วงก่อนหน้านี้ที่คุณเผชิญ ก็เป็นรายจ่ายเยอะเหมือนกัน เป็นเรื่องของ ความกดดันเนาะ อาจจะต้องทำให้ทันเวลาหรือ หาเงินมาเพื่อ support หรือ คือคุณมีภาระของคุณอยู่แล้ว แต่อาจจะถูกเบียดเบียน ด้วย ครอบครัว ด้วยสุขภาพคนในบ้าน หรือ มันเป็นเรื่องของความน่าเบื่อหน่าย เพราะว่าจริงๆมันไม่ใช่หน้าที่รับผิดชอบของคุณ แต่คุณจะต้องเหมือนกับ ไฟบังคับ หลีกเลี่ยงไม่ได้ น้ำท่วมปากพูดไม่ได้ อะไรประมาณนั้น มันก็ต้องจำยอม ต้องทำ ด้วยครอบครัว ด้วยญาติพี่น้องต่างๆ ที่พึ่งพาคุณ ก็เป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้ทำตามเป้าหมายของตัวเองในช่วงเวลานี้ หรือไม่ก็เป็นจังหวะของการต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อตัวเองเนาะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของสามไม้เท้า คือการมองอนาคตว่าคุณจะวางแผนของตัวเองไว้แบบไหน คุณจะทำยังไงให้คุณเติบโตก้าวหน้า โดยที่จะต้องหลุดพ้นกับปัญหาที่มีอยู่ให้ได้อะไรแบบนั้น ก็ ดูจะได้รับการสนับสนุนนะคะ เพราะว่าราชาถือถ้วยคือมันได้ดังใจบางเรื่อง หรือผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือ แล้วก็ดาวพฤหัสเนาะจะจรเข้าสู่ภพเรือนปุตตะในปี 2569 แต่ตอนนี้ก็จะถอยหลังจากภพเรือนปุตตะถอยหลังเข้าสู่ภพเรือนพันธุ ก็เป็นจังหวะที่คุณอาจจะไปยุ่งเกี่ยวกับในเรื่องของบ้านญาติพี่น้องต่างๆ หรือไม่ก็เป็นเรื่องของการต้องจัดการอะไรหลายๆเรื่องที่เกี่ยวกับบ้านที่เกี่ยวกับครอบครัวเนาะก็มีความกังวลใจ บางท่านก็เป็นจังหวะของ งานที่บางท่านก็เป็นงานที่ทำกับครอบครัว มันมีเรื่องให้ต้องเคลียร์ต้องจัดการ เหมือนคุณรอจังหวะเวลาทำอะไรบางสิ่งบางเรื่อง รอการขยาย หรือรอ เป้าหมายอะไรบางอย่าง หรือไม่ก็รอคอยผลสำเร็จอะไรบางอย่างบางเรื่องที่เกี่ยวข้องกับงาน แล้วก็โดดเด่นในเรื่องของงานต่างประเทศ งานที่เกี่ยวข้องกับสื่อโซเชียลดูจะโดดเด่นมากๆ เหมือนคุณกำลังตัดสินใจเลือก กับเส้นทางในเรื่องของการงาน ทิศทางของการงานมันดูจะ เหมือนคุณจะมีเป้าหมายใหม่ๆเข้ามา เป้าหมายอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับงาน หรือมันเป็นจังหวะของ ปัญหาบางอย่างที่คุณจะต้อง เหมือนเหลือเส้นทางเดียวอะ มันเป็นช่วงหลังชนฝาเนาะ กับการต้องลุยอะไรบางอย่าง มันต้องทำให้ได้ อะไรแบบนั้นเนาะ ก็เป็นเหมือนไฟบังคับอะค่ะ จริงๆคุณเป็นคนที่ทำอะไรได้หลากหลายอย่าง เป็นคนเก่งมากๆนะคะ ในเรื่องของการงาน เป็นคนบ้างานคนหนึ่งเลยทีเดียวก็ มันเป็นช่วงจังหวะเวลาของการต้อง หรือถ้าใครยังไม่มีเป้าหมายนะ ในเรื่องของการงาน ขอให้คุณ วางโปรเจกต์ วางเป้าหมายของตัวของคุณ มันมีโอกาสที่มันจะเติบโตมากๆ อย่ากลัวกับอะไรที่ยังไม่เกิด คุณเป็นคนที่วิตกกังวลกับบางสิ่งบางเรื่องที่ยังไม่เกิด แต่มันเป็นเรื่องดีนะคะ ก็คือกังวลไว้ก่อน เราก็ รอบคอบกับมัน เป็นเรื่องที่ดี แต่บางครั้งคุณกังวลจนเกินไปจนไม่กล้าคิด ไม่กล้าตัดสินใจ ไม่กล้าที่จะทำนอกกรอบ มันก็เลยทำให้คุณ ย่ำอยู่กับที่ หรือไม่ก็ไม่เติบโต เหมือนไพ่กำลังขึ้นมาบอกว่ามันมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงนะ ในเรื่องของงานของคุณ การปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่าง เปลี่ยนแล้วดีขึ้น เปลี่ยนแล้วเฮง เปลี่ยนแล้วปังมากๆเลยนะคะ แล้วก็บางท่านก็เกี่ยวข้องกับในเรื่องของต่างประเทศ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ ในส่วนของการเงินเป็นอย่างไรในช่วงที่ดาวพระอังคารจรอยู่ในภพเรือนกัมมะ การเงินของคุณ ดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณจรเข้าสู่ภพเรือนกัมมะก็เป็นเรื่องของงาน ยิ่งขยันยิ่งได้ งานนอกงานในงานเบื้องหลังงานที่เกี่ยวข้องกับผู้คน หรืองานที่ช่วยเหลือมันจะสร้าง connection ให้กับคุณมากๆ มีโอกาสที่จะได้เงินหลากหลายทาง แล้วก็บางท่านก็เป็นงานที่เกี่ยวข้องกับสายจิตวิญญาณเนาะ สายโหราศาสตร์ สายจิตวิญญาณ สาย healing ต่างๆ มันเป็นเรื่องของการได้เงิน หรือบางท่านอาจจะช่วงนี้หมดเงินไปกับการทำบุญ หรือเป็นช่วงที่ บางท่านก็อาจจะไปอธิษฐานขอพรเนาะ ขอให้ได้เงิน เพราะช่วงนี้อาจจะมีปัญหาด้านของการเงินติดๆขัดๆ หรืออาจจะหมุนเงินไม่ทัน หรือ ทำงานไปแล้วยังไม่ได้เงิน เงินมันติดๆขัดๆ หรือเงิน รอเงินตกเบิกอะไรบางอย่างก็ได้ ก็มีเกณฑ์นะคะ มีเกณฑ์จะได้เงิน หรือไม่ก็ รออีกหน่อย บางท่านก็อาจจะเป็นพวกงานใหม่ๆที่จะเข้ามาทำให้คุณได้เงินใหม่ๆเข้ามา คุณเป็นคนบ้างานช่วงนี้ ก็เป็นเรื่องที่ดีค่ะ เพราะว่าแต่ว่าก็ต้องดูแลสุขภาพตัวเองเหมือนกันนะคะ มันเป็นเรื่องของ จังหวะของการ balance ชีวิตเหมือนกัน เหมือนคุณมีทางเลือกบางสิ่งบางอย่างที่จะต้องจัดการ บางท่านก็ ภาระที่เกี่ยวข้องกับบ้านญาติพี่น้องเนาะในช่วงนี้การเงินของคุณมันอาจจะคุณคนหาเงินเก่งค่ะ แล้วก็ได้เงินเยอะ แต่ว่าส่วนมากก็จะหมดเงินไปกับครอบครัว หมดเงินไปกับบุตรหลานบริวาร หรือการร่ำเรียนของบุตรหลาน อะไรแบบนั้น ก็มีจังหวะเวลาที่ มีโอกาสที่ถ้าใครมีปัญหาด้านของการเงินเข้าหาผู้ใหญ่ ก็จะได้คำตอบที่ดีด้วยนะคะ เหมือนคุณจะหลุดออกจากปัญหาในด้านของการเงินได้นะคะ ในจังหวะนี้เนาะ บางท่านยื่นกู้ในด้านของการกู้ซื้อบ้านซื้อรถ มันมีโอกาสจะได้เงินเข้ามานะคะ ในช่วงเวลานี้ การถูกอนุมัติแบบนั้นก็ได้ แล้วก็การเงินเหมือนจะทันท่วงทีกับการ มันมีภาระด้านของการเงินอยู่เนาะ ก็คุณจะเอาตัวรอดในด้านของการมีค่าใช้จ่ายในช่วงนี้ไปได้ แต่ก็ให้ระวังเหมือนกับว่าต้องถี่ถ้วนต้องจัดการให้ดี เพราะโอกาสที่ การเงินของคุณมันยังเป็นรายรับ แต่ว่ารายจ่ายมันจ่อ การเก็บมันยังไม่มี ก็เป็นจังหวะที่อาจจะต้อง balance หรือการต้องจัดการดีๆในเรื่องของการเงินให้มาก เพราะภาระที่มันเป็นภาระระยะยาวของคุณมันก็ยังมีอยู่ เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของความรักกันบ้างนะคะ ความรักเป็นอย่างไรชาวลัคนาราศีมีนในช่วงที่ดาวพระอังคารจรเข้าสู่ภพเรือนที่10โอ้โห คนโสดน่าจะโสดมานานแล้วเหมือนกันเนาะ <laughs> Hermit ขึ้นมา คุณดูจะเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงเหมือนกัน เป็นคนที่รักอิสระมากๆ เป็นคนที่ชอบเรียนรู้ ไม่ชอบให้ใครมาควบคุม เป็นคนที่แบบ แล้วแต่อารมณ์ ตามอารมณ์ของตัวเอง ก็เป็นช่วงเวลาที่อาจจะปลดปล่อยความรู้สึกชอบอยู่คนเดียว อาจจะกำลังศึกษาหาความรู้ กำลังร่ำเรียนอะไรบางอย่าง หรือกำลังจดจ่อกับบางสิ่งบางเรื่องอยู่ ก็หรือบางท่านก็อาจจะแบบเป็นคนโสดที่เคยอกหักมาก่อน มีความเจ็บจี๊ด มีความจุกในเรื่องของความรักมา ก็ไม่ได้มองถึงความรักสักเท่าไหร่ มันเป็นเรื่องของการทุ่มเทให้กับงาน ให้กับการร่ำเรียน ให้กับการพัฒนาตัวเอง เพื่อให้ มีความสำเร็จในเรื่องของการงาน เพราะดูคุณก็จบไม่สวยเหมือนกันเนาะ ในเรื่องของความรักที่ผ่านมา ดูคุณทุ่มเทมากๆ แต่สิ่งที่ได้รับมาก็คือความเจ็บช้ำน้ำใจ การถูกบอกเลิกอะไรแบบนั้น หรืออาจจะเป็นตัวของคุณเองที่เฟดออกมาก็ได้ มันเป็นเรื่องของการปรับตัว ปรับอารมณ์ ปรับตัวเอง เหมือนกับว่ากำลังฮิวใจเนาะค่ะ คนโสดก็เป็นโมเมนต์ของการทุ่มเทกับเรื่องของการงานซะส่วนใหญ่ สำหรับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็เป็นจังหวะของ ว้าว โอกาสที่จะเปลี่ยนสถานะมีชัดเจนมากๆ คนคนนี้น่าจะ เห็นอะไรบางอย่างหรือพร้อมแล้ว ที่จะมี commitment ดีๆ ความสัมพันธ์ดีขึ้นมากๆ มีการ ให้ความยุติธรรมกับความรักของคุณ บางท่านก็ถูกขอแต่งงาน หรือบางท่านก็ มีความชัดเจนการพูดคุย การให้คำ commitment ที่ดีๆสำหรับความสัมพันธ์ ก็ดูจะเป็นความชัดเจนมากๆ แล้วก็เหมือนกับความรักดีขึ้นทุ่มเทให้คุณแสดงให้เห็น ว่าจริงจังนะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้ไปต่อได้ ความสัมพันธ์ up level ดีขึ้น หรือไม่ก็แบบ อาจจะเปย์คุณในหลายๆรูปแบบ support คุณได้ดีขึ้นกว่าเดิม ในด้านของการเงิน ในด้านของสภาวะจิตใจ เหมือนทำให้เห็นว่า รักคุณแล้วก็พร้อมที่จะไปต่ออะไรแบบนั้น ความรักความสัมพันธ์ของคนที่มีคู่เป็นอย่างไร ว้าว ดูคุณจะหลุดออกจากความกดดันหรือความเครียดความวิตกกังวลอะไรบางอย่างที่คุณอาจจะคิดไปเองกับปัญหาที่ คุณอาจจะคิดว่าเขามีคนอื่นนอกใจคุณหรืออะไรต่างๆนานากับความคิดจิปาถะของคุณเนาะการสร้างภาพที่เป็นภาพลบๆหรือใครที่มันมีประเด็นปัญหาอะไรมาก่อนหน้านี้ดูมันจะเบาบางลงมันเป็นเรื่องของการละทิ้งมันถูกปลดปล่อยเนาะความรู้สึกกลับมาดีขึ้นหรือคุณผ่านเหตุการณ์ เลวร้ายไปแล้ว ช่วงเวลาที่มันเป็นวิบากกรรมมันได้จบตอนนี้เหมือนคุณตื่นรู้หรือ คุณตระหนักรู้บางสิ่งบางเรื่องกับการใช้ชีวิตคู่อาจจะ ปรับสมดุล หรือมันมี การให้อภัยเนาะ judgment นะคะการให้อภัยการปล่อยวาง อะไรที่มันสูญเสียอะไรที่มันเป็นความ toxic ในด้านของจิตใจ สภาวะจิตใจกลับมาดีขึ้นค่ะว้าว อาจจะถูกเปย์ด้วยในช่วงนี้มันเป็นความรักที่ มันไปในทิศทางดีๆมากขึ้นนะคะอาจจะหมายถึงว่า ถ้าใครยังไม่ได้แต่งงานก็มีโอกาสถูกขอแต่งงานหรือความรักความสัมพันธ์มันกลับมาดีขึ้นมากๆแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ ดาว ภพเรือนปัตตนิ จรเข้าสู่ภพเรือนกัมมะ ก็มันเป็นช่วงเวลาที่ความรักกลับมาดีขึ้นสภาวะจิตใจกลับมาฟื้นตัว แล้วก็ คู่ support ในช่วงนี้นะคะ ดูจะเฮงจะปังในด้านของการถูกเปย์ ถูกเอาใจใส่ แล้วก็เหมือนกับ คุณก็ปล่อยวางได้บางสิ่งบางเรื่องก็ดูจะมองข้ามอะไรที่มัน หนักๆถ้ายังไปต่อกันก็เหมือนจะมองข้ามอะไรบางสิ่งบางเรื่องด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อไพ่สำรับนี้จะบอกอะไรกับชาวลัคนาราศีมีน ในช่วงที่ดาวพระอังคารจรเข้าสู่ภพเรือนกัมมะ ว้าวภพเรือนกัมมะขึ้นมา งานโดดเด่น งานมีโอกาสประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานมากๆนะคะในช่วงนี้ แล้วก็มีเกณฑ์จะได้เงินจากงาน งานจะทำเหมือนงานของคุณมันจะเป็นเรื่องของการมีชื่อเสียง มีคน เห็นผลงาน ผู้ใหญ่เล็งเห็น มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือเป็นช่วงเวลาที่งานของคุณโดดเด่นมากๆ มันเป็นความยั่งยืน บางท่านก็เป็นเรื่องของการได้งานโปรเจกต์ใหญ่ๆเข้ามา ทำให้รายได้ของคุณมันกลับมาฟื้นตัว โอ้พลังขานขึ้นมา เหมือนคุณมีแรงผลักดัน มี energy ของการลุยงาน เป็นช่วงจังหวะของการน้ำขึ้นให้รีบตักเนาะ ยิ่งทำยิ่งได้ในช่วงนี้ ยิ่งขยันยิ่งรวย อนาคตรวยแน่นอน Fortune ขึ้นมาก็เป็นเรื่องของการพัฒนาฝีมือ การมีความสำเร็จในเรื่องของการงาน ดูการงานจะโดดเด่นมากๆ แล้วก็เรื่องของต่างประเทศต่างที่ต่างถิ่นแดนไกลก็โดดเด่นมากๆในเรื่องของงานของคุณ ใครที่ ทำงานที่เกี่ยวข้องกับสื่อโซเชียลโลกออนไลน์ ต่างประเทศ การค้าขาย การส่งออก การเป็นพ่อค้าแม่ค้าอะไรในช่วงนี้ดูจะเฮงจะปังมากๆ เพราะว่าดาวพระอังคารไปจรอยู่ใน บ้านของ ดาวพระพฤหัสเนาะ ก็หมายถึงพฤหัสกับพระอังคารเป็นคู่ค้าขาย การค้าการขายกลับมาเฮงกลับมาปังกลับมา เป็นช่วงของการฟื้นตัว อะไรที่เคยพังๆเงียบๆไปช่วงก่อนหน้านี้ ลูกค้าจะกลับ มาดีลกับคุณ หรือการงานมันดูเฮงปังมากกว่าเดิม รายรับเข้ามากกว่าเดิม แล้วก็เป็นช่วงจังหวะเวลาที่ต้องลุยค่ะ อย่างที่บอกน้ำขึ้นให้รีบตัก คุณมีแรงผลักดันจากดาวพระอังคาร ดาวพระอังคารเป็นตัวแทนของเงิน ยิ่งขยันยิ่งได้ ยิ่งขยันยิ่งรวยนะคะ ไพ่ขึ้นมาบอกแบบชัดเจนมากๆ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณอีก โอ้โห มีคนเอาเงินมาให้ มีเกณฑ์จะได้เงินค่ะ อย่างที่บอกหยิบจับอะไรในช่วงนี้ได้เงินได้ทองได้ลาภผลประโยชน์ บางท่านก็เป็นเรื่องของการได้เงินได้ทรัพย์ หรือบุญเก่าวาสนาเดิมของคุณ วาสนาจากมันจะได้อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเมื่อก่อนแบบเหมือนจะได้จะได้ไม่ได้สักที รอบนี้อาจจะมีเกณฑ์จะได้นะคะ คุณเหมือนถูกปกป้องเนาะ ถูกคุ้มภัย ถูกปกป้องได้รับข่าวดี ถ้าเคยวิตกกังวล เคยเครียด เคยอึดอัด มันเหมือนกับจะเบาขึ้น แล้วก็สิ่งต่างๆที่มันเป็นเรื่องของปัญหา คุณจะเห็นทางออกจากปัญหา ด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ หรือด้วย ด้วยดวงเปิดฟ้าเปิดอะค่ะ จะมีคนชี้ทางสว่างชี้ทางออกให้กับคุณในปัญหาต่างๆ อริศัตรูแพ้ภัย ใครที่ทำร้ายคุณเหมือนเขาไม่สามารถทำอะไรคุณได้ค่ะ เหมือนจะถูกคุ้มภัยเนาะ ถูกปกป้องคุ้มครอง ปัญหาต่างๆถูกแก้ไข คุณจะจัดการอะไรอะไรได้ดีขึ้น แล้วก็ปัญหาต่างๆ เหมือนคุณจะมองออก แล้วก็เหมือนกับจะมีคนเข้ามา support ช่วยเหลือคุณได้ ก็เป็นช่วงเวลาของการลุยนะคะ ลุยแล้วได้ ใครที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับการซ่อมแซม การซ่อมบำรุงแบบนั้นก็เฮงปังเหมือนกัน เป็นช่วงเวลาของการลุยนะคะ ในทุกๆมิติงานของคุณ มีโอกาสเฮงปังได้หมดเลยค่ะ แต่ว่าก็ให้ระวังคนที่มาหลอกมาลวงมาฉ้อโกง หรือคนที่เอารัดเอาเปรียบในช่วงนี้ แต่คุณเป็นคนที่มีเซนส์อยู่แล้วเนาะ ก็เป็นจังหวะที่คุณอาจจะอ่านคนออกมองคนขาด หรือไม่ก็แบบคาดการเหตุการณ์ล่วงหน้าได้อย่างถูกต้องแม่นยำ แล้วก็สามารถตัดสินใจได้อย่างถูกต้องแม่นยำด้วยเหมือนกันค่ะ ขอดูไพ่ชุดนี้อีกหนึ่งสำรับนะคะ จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณอีก ว้าว สิ่งเก่าๆจะกลับมา อำนาจบารมี แล้วก็เรื่องของสติปัญญา หมายถึงว่าเป็นช่วงที่คุณจะได้ร่ำเรียนเรียนรู้บางสิ่งบางอย่าง อาจจะได้ครูบาอาจารย์ที่ดี ใครที่ร่ำเรียนอยู่ในช่วงนี้ คุณจะเจอครูบาอาจารย์ที่ดีเข้ามาสอน หรือไม่ก็เป็นจังหวะที่บุญบารมีส่งผลให้ได้โอกาสของการเงิน การได้รายได้ การได้บุญเก่าเข้ามาหนุนก็ได้ค่ะ ดวงชะตาดีขึ้นมากๆ แล้วก็มีเกณฑ์ที่ คุณอาจจะแบบไปปลีกวิเวก ไปในด้านของธรรมะศาสนาต่างๆก็ได้ ไปบวช <laughs> หรือไปปฏิบัติธรรมแบบนั้นก็ได้นะคะ บางท่านอาจจะคิดอยู่เนาะ อาจจะแบบอยากปลีกวิเวกอะค่ะ ก็เป็นช่วงเวลาที่ คุณจะแก้ไขปัญหาได้อย่างดี ชีวิตของคุณจะก้าวเข้าสู่การหลุดพ้น การปล่อยวาง การ บางท่านเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้นะคะ เพราะว่าบุญเก่าเข้ามาหนุนเนาะ มีโอกาสจะได้เงินจากถูกหวยโดยเบอร์ เงินจาก สิ่งที่รออยู่แล้วก็ได้ อาจจะทำไปแล้วหรือยังไม่ได้อะไรแบบนี้ค่ะ ในด้านของการงานเนาะ มีโอกาสจะได้เงินเข้ามา เป็นเงินก้อนใหญ่เหมือนถูกแจ็คพอตแบบนั้นก็ได้ แล้วก็ใครที่มีโรคภัยไข้เจ็บ คุณจะเจอหมอดียาดีนะคะ ก็เป็นช่วงที่สิ่งต่างๆที่มันเป็นปัญหากับชีวิตของคุณมันกำลังจะเบาขึ้น แล้วก็ จะหนักหน่อยในเรื่องของการงาน งานจะเข้ามาเยอะ ก็ดีสำหรับคุณเพราะมันจะได้เงินเยอะขึ้น แต่คุณจะต้องลุยกับมันหน่อยนะคะ เพราะดาวพระอังคารจะให้ในเรื่องของพลัง ให้ในเรื่องของความขยัน ยิ่งขยันยิ่งรวยค่ะ ก็ประมาณนี้ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์น่ารักน่ารัก หรือไม่ก็ support หมอหนิงได้ในทุกๆช่องทางนะคะ ทางช่อง Super Thanks ก็ได้ แล้วก็ขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่านสำหรับการให้ทิปให้ Thanks สำหรับการกดไลค์กดแชร์สำหรับการให้ค่าขนมแล้วก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักกลับมา แล้วเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ สวัสดีค่ะ